คือจะอ่อนแท้ล่ะ หึ หึ พ่อบ่เล่นนำบ่ อิหยังกัดลูกกูนี่ หึ ฮะเตี้ย พ่อบ่เล่นนำบ่ พี่โน่ เตี้ยเอ้ย เตี้ย พี่โน่ อีเตี้ยหล่อตาย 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 อีอ้วน อีอ้วนของพ่อ มานี่เร็ว อ้วนของพ่อ บักชายเล็ก อุ้ย อย่ามายุ่งกับลูกฉันนะ นั่นน่ะ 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 เดี๋ยวกูเอาไปโพดโคกเดี๋ยวนี้ เปื้อนแล้ว ใช่ไหมนับตังค์ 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 นับตังค์ กี้ เอ้ย หนูดี นับตังค์ กะทิ นับตังค์ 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 พี่โน่ มีตังค์ โอ้ เตี้ย ดูสิ ดูสิ มันอย่ามันดีลื่น ดูสิ ดูสิ มาแล้ว อีบัวมาแล้ว พอแล้วลูก พอแล้ว พอแล้ว